สมัยศึกษาสวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูป้าดานะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆฝึกนับตัวเลข 1 ถึง 10 อาราบิกนะคะ และก็ 1 ถึง 10 ไทยกันนะคะ ก่อนจะไปนับตัวเลขกัน เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆยืดเส้นยืดสายก่อนนะคะ เด็กๆลุกขึ้นยืนเลยค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมกันแล้วเริ่มเลยนะคะ เริ่มแล้วนะคะ นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ 1 2 3 4 5อีกฝูงบินล่องลอยมา 6 7 8 9 10 ตัว อีกรอบหนึ่งนะคะ เริ่มเลยนะคะ นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ 1 2 3 4 5อีกฝูงบินล่องลอยมา 6 7 8 9 10 ตัว นกมี10ตัวกันนะคะ เด็กๆเก่งทุกคนเลยค่ะเดี๋ยวเรามาฝึกนับตัวเลขกันเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เลข1อาราบิก เลข1ไทย ต่อไปค่ะ เลข2อาราบิก เลข2ไทย เลข3อาราบิก เลข3ไทย เลข4อาราบิก เลข4ไทย เลข5อาราบิก เลข5ไทย เลข6อาราบิก เลข6ไทย เลข7อาราบิก เลข7ไทย เลข8อาราบิก เลข8ไทย เลข9อาราบิก เลข9ไทย เลข10อาราบิก เลข10ไทย เด็กๆได้ฝึกอ่านเลข1ถึง10อาราบิกและ1ถึง10ไทยกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาฝึกนับภาพและก็แทนค่าจำนวนตัวเลขกันนะคะอ้าวเดี๋ยวไปนับไปพร้อมกับคุณครูเลยนี่คือภาพอะไรคะลูก ภาพอะไรคะ แอปเปิลลูกลองนับแอปเปิลสิคะว่ามีกี่ผลเริ่มนับเลยค่ะ1แอปเปิลมี1ผลแทนค่าตัวเลขอะไรเนาะเลขอะไรคะเด็กๆเลข1เลข1ใช่ไหมคะลูกต่อไปมาดูอีกภาพหนึ่งมีอีกนะลูกเอ๊ะติ๊กตอกติ๊กตอก นี่คือภาพอะไรคะลูก แมวอันนี้เรามาฝึกนับแมวกันนะคะว่ามีกี่ตัว นับเลยลูก1 2ได้กี่ตัวคะลูก2ตัวเอ๊ะแทนค่าเลขอะไรนะ เลข2เลข2ใช่ไหมคะ เลข2ต่อไปเอ๊ะคุณครูก็มีให้เด็กๆดูอีก ต่อไปเป็นภาพอะไรคะลูก ภาพกล้วยเด็กๆฝึกนับสิคะว่ากล้วยมีกี่ลูกนับเลยนะคะ นับเลยค่ะ1 2 3กี่ลูกคะลูก3ลูกเอ๊ะแทนค่าเลขอะไรเนาะ เลข3ใช่ไหมคะเลข3โอ้เด็กๆเก่งทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆหยิบหนังสือแบบเรียนเลขคณิตมาเลยนะลูกแล้วลูกเปิดไปหน้าที่9นะคะ ดูนะคะลูก เดี๋ยวครู จะทำตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะดูข้อที่1ก่อนนะคะน่าดูแล้วไปดูตัวอย่างที่บนกระดานที่คุณครูทำให้เด็กๆดูนะคะ มาดูกันเลยนะลูกว่านี่คือเลขอะไรคะลูก เลข2เขาให้เด็กๆกากบาทเลข2นะคะเด็กๆก็ต้องกา ปลา2ตัวแต่นี้มีปลา3ตัวเด็กๆไปกาปลา3ตัวได้ไหมคะไม่ได้นะคะลูก เรามากากบาททับปลากันเลยนะคะลูก เริ่มนับเลยนะคะลูก1กากบาทปลา1ตัว2 ครบหรือยังคะ2ตัว ครบแล้วไปกาตัวที่3ได้ไหมคะไม่ได้เพราะว่าข้างหน้านี้คือเลข2นะคะลูกค่ะเดี๋ยวเราไปฝึกเขียนตัวเลข7อาราบิกและก็เลข7ไทยกันนะคะ มาฝึกเขียนเลข7อาราบิกและก็เลข7ไทยกันนะคะลูก เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะคือการนับช่องนะคะเราก็นับ1 2 3เจอช่องที่3เด็กๆก็เขียนเลยนะคะเลข7เราต้องเขียนเส้นตรงก่อนลากมา และลากเฉียงลงมาที่มุมนะคะลูกนี่คือเลข7อาราบิกต่อไปนับอีก1 2 3เจอช่องที่3ลูกก็เขียนเลยลากเส้นตรงมาก่อนจืด แล้วก็ลากเส้นเฉียงลงมาที่มุมนะคะ นี่คือวิธีการเขียนนะคะเด็กๆไปฝึกเขียนนะคะลูก ให้ครบทั้ง5ตัวเลขนะคะต่อไปเรามานับบรรทัดที่2กันบ้าง1 2 3เจอบรรทัดที่3เด็กๆก็เขียนเลขเลยนะคะเลข7ลากมา ลากเฉียงลงมาเลยลูกอีกตัวหนึ่งนับ1 2 3เจอแล้วเด็กๆก็เขียนลากเส้นตรงมาจืด เฉียงลงมาที่มุมนะคะลูกนี่คือเลข7อาราบิกต่อไปมาฝึกเขียนเลข7ไทยกันบ้างนับ1 2 3เจอแล้วก็เขียนเหมือนตัวอย่างที่คุณครูทำให้เด็กๆดูนับช่องบ้าง1 2 3เจอแล้วเด็กๆก็เขียนเลข7ไทยนะคะลูกม้วนหัวกลมลากขึ้นลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงดึงหางขึ้นไปนะคะลูก แล้วก็นับอีก1 2 3เจอช่องที่3ลูกก็เขียนม้วนหัวกลมๆก่อนนะคะลูก ม้วนหัว ลากลงมา ขึ้นลงแล้วก็ดึงหางขึ้นไป นะคะเด็กๆไปเขียนให้ครบทั้ง5ตัวนะคะและก็3บรรทัดนะคะลูก คุณครูมีการบ้านให้เด็กคือในหนังสือแบบเรียนเลขคณิตนะคะแล้วก็การฝึกเขียนตัวเลข7ไทยและก็เลข7อาราบิกนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะเจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ